ผมก็แค่เด็กผู้ชายธรรมดาทั่วไปที่กำลังวิ่งเข้าหาห้องน้ำ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมอาจจะแตกต่างนั่นก็คือ ผมนั้นชอบผู้ชายหรือมั้งนะ
ยาราไนกา
แน่ใจแล้วใช่ไหมที่ตามฉันมานะ มันดีแล้วเหรอครับ ก็ผมน่ะชอบผู้ชายแบบคุณอาเบะมากเลยครับ
ถ้างั้นก็ฉันจะทำให้นายมีความสุขเองหรอกนะ
แต่แล้วจู่ๆก็มีบางอย่างได้เกิดขึ้น
อ้อมันช่างร้อนแรง
เฮ้ออย่าโกรธเคืองกันเลยนะ ต่อให้ขัดขืนไปนะก็ไร้ค่า คุณอาเบะอย่าเข้ามานะครับ
ในสุดสุดยอดชายก็มาหาฉันสักทีจนได้สินะยาราไนกา
ผู้ชายคนนี้ก็เป็นใครมาจากไหนช่างน่าสนใจใช่ไหมครับ ถ้านายเป็นผู้ชายนะนายก็อย่าหนีสิ
มามองที่ฉันแล้วบอกฉันหน่อยสิว่านายรู้สึกยังไงกับเจ้านี่นะ
เออมันใหญ่ มากๆเลยนะครับ
โยโรโกโยโรโก เธอนายอันไม่อยู่กูบอกฉันกันก่อนสิเฮ้ย
ต้องขอโทษจริงๆนะครับ อีกไม่นานเกินหรอเรื่องราวของเราชายชาตรีหน้าห้องน้ำ
ยานานิกะยาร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 านิกะเออช่างแม่งให้เสียงโดย จี เอ็ม ดอท ที เอส